ข้อ หกจุดสาม เราแก้สมการมาถึงสุดท้ายแล้วนะคะ สมมุติว่าได้ cot theta เท่ากับ root สาม cot อะไรได้ root สามเอ่ย พายส่วน หก กับเท่าไหร่คะ ค่า cot เป็นบวกใน quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สาม quadrant ที่สามก็คือ เจ็ดพายส่วนหก เห็นไหมจะมีสอง ค่านะคะ แบบแยกคำตอบก็ต้องมีสองค่าเหมือนกัน คือ เอาทุกตัวที่หามาได้ มาบวกกับ สอง n พาย ก็จะได้ สอง n พายบวกพายส่วนหกกับ สอง n พายบวก เจ็ดพายส่วนหกนะคะ เมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม แต่ถ้าเราจะตอบแบบรวมคำตอบ เหลือคำตอบเดียว ในรูปฟังก์ชัน cot ใครจำได้แล้วอ่ะยังจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูอีกรอบ cot n พายบวกนะคะ n พายบวกมุมบวกที่เล็กที่สุดนะคะ ก็คือพายส่วนหก เราเลือกมุมบวกที่เล็กที่สุดเพราะมันจะได้เมื่อพอแทนค่า n ไปแล้วมันจะได้ครอบคลุมทุกมุมที่เป็นไปได้นะคะเพราะเราหยิบมุมเล็กมาแล้วนะคะ โอเคนะคะ อ่ะต่อมา ข้อ หกจุดสี่ ไซน์ ทีต้าเท่ากับรูทสามส่วนสอง ไซน์อะไรได้รูทสามส่วนสอง พายส่วนอะไรคะ พายส่วนสามนะคะ ในอีก quadrant หนึ่งก็ต้องเป็น quadrant ที่สองก็คือ สองพายส่วนสาม แบบแยกคำตอบ จับทุกตัวมาบวกกับ สอง n พาย เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มหรือจำนวนรอบ รวมคำตอบ ก็จะเหลือคำตอบเดียว ฟังก์ชันไซน์ใครจำได้แล้วบ้าง วนกลับให้ดูสามรอบพอนะ รอบนี้รอบสุดท้ายนะคะ n พายบวกลบหนึ่งยกกำลัง n ของฟังก์ชันไซน์เนาะ n พายบวกลบหนึ่งยกกำลัง n มุมบวกที่เล็กที่สุดก็คือพายส่วนสาม เมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม นะคะ ลบเขียน พอจะเห็นภาพแล้วนะคะ วิธีการตอบคำตอบในรูปของค่าทั่วไป ขออีกสักสองข้อนะคะ สองข้อ เซกทีตาเท่ากับรูทสองก็จะได้ทีตาเท่ากับเท่าไหร่คะพายส่วนสี่กับ เซกต้องเป็นควอดแรนต์ที่หนึ่งกับสี่นะคะ ก็จะเป็นเจ็ดพายส่วนสี่ ค่าถึงจะเป็นบวกนะคะ ถ้าจะตอบแบบแยกคำตอบ ก็จะได้ทีตาเท่ากับ สอง n พายบวกพายส่วนสี่ อีกตัวหนึ่งก็ เหมือนกันจับ สอง n พายมาบวกเข้าไป เมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม แต่ถ้าจะตอบแบบรวมคำตอบ จะเหลือคำตอบเดียวนะคะ ฟังก์ชันเซก จำได้หรือยังเอ่ย ฟังก์ชันเซก เหมือนฟังก์ชันคอสก็คือ สอง n พายบวกลบกับมุมบวกที่เล็กที่สุดคือพายส่วนสี่ เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มนะคะ ข้อสุดท้าย แทนทีตาเท่ากับหนึ่ง แทนอะไรเป็นหนึ่งเอ่ย พายส่วนสี่กับ เป็นบวกอยู่ในควอดแรนต์ที่หนึ่งกับสามนะคะ กับเท่าไหร่เอ่ย ห้าพายส่วนสี่ จะตอบแบบแยกคำตอบ ก็จะได้ โดยการจับทุกตัวมาบวกกับ สอง n พาย เมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม ส่วนรวมคำตอบจะเหลือคำตอบเดียว นั่นก็คือถ้าเป็นฟังก์ชันแทนจะเหมือนฟังก์ชัน cot นะคะ ก็คือ n พายบวกกับมุมบวกที่เล็กที่สุดนะคะ พายส่วนสี่ อ่ะ คิดว่าได้ดูตัวอย่างตรงนี้นักเรียนน่าจะเข้าใจละว่าการ ตอบคำตอบในรูปของค่าทั่วไปทำยังไงนะคะ จะทำในกรณีที่โจทย์ไม่ได้กำหนดช่วงคำตอบมาให้นะคะ ต่อไป มาดูแบบฝึกหัดค่ะ ข้อที่น่าสนใจนะคะ ข้อหนึ่งโชคดีเลย เพราะโจทย์กำหนดช่วงมาให้นะคะ เราก็ถือว่าเป็นการทบทวนการแก้สมการนะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่ เราก็ตอบให้อยู่ในช่วงที่โจทย์ถาม ดูข้อ หนึ่งจุดห้า นะคะ เรื่องตรีโกณมิติเนี่ย นักเรียนจะต้องใช้วิทยายุทธทุกอย่างที่ เราเคยเรียนรู้มาใช้สูตรทุกสูตรนะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะโดยที่มีหลักการพื้นฐานอยู่เช่นข้อ หนึ่งจุดห้า ดูแล้วไม่เห็นจะเชื่อมโยงกับสูตรอะไรเลยนะคะหลักการพื้นฐานก็คือ back to basic คิดอะไรไม่ออกเปลี่ยนทุกอย่างกลับให้เป็นไซน์กับคอสให้หมดนะคะ อ่ะอย่างเช่นคอสก็เป็นคอสส่วนไซน์ โคเซกก็เศษหนึ่งส่วนไซน์ อย่าลืมตรงนี้นะคะเงื่อนไข เมื่อไซน์เป็นตัวหารละไซน์ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ต่อไปแก้สมการหลักการแก้สมการก็คือต้องทำสมการให้อยู่ในรูปง่ายย้ายข้างทำให้ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์นะคะแต่ก่อนจะย้าย จะทำให้ไม่มีตัวหารเนี่ยครูคูณด้วย sin x ตลอดทั้งสมการนะคะมันก็จะเหลือเป็น นี่คือคูณด้วย sin x ตลอดแล้วก็ย้ายข้างทำให้ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์นะคะ ไปอย่างช้าๆนะคะ เผื่อเพื่อนที่ตามไม่ทันด้วยเสร็จแล้วจะทำให้แก้สมการได้เนี่ยเราก็ ควรจะทำให้เหลือฟังก์ชันเดียววิธีที่ง่ายสำหรับข้อนี้ระหว่างเปลี่ยนคอสเป็นไซน์กับไซน์เป็นคอสอะไรง่ายกว่ากันนะคะนักเรียนก็ต้องตอบครูได้แน่นอนว่า เปลี่ยนไซน์ให้เป็นคอสง่ายกว่าเพราะไซน์มันอยู่ในรูปกำลังสองแล้วนะคะ ไซน์กำลังสองก็คือหนึ่งลบคอสกำลังสอง ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว เราก็บวกลบก่อน นะคะก็จะได้เป็นสองคอสกำลังสอง ลบคอส x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะอ่ะ แล้วเราก็เป็นยังไงคะ แยกตัวประกอบ เป็น สอง cos x บวกหนึ่งคูณกับ cos x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ สิ่งที่เราจะได้ตามมาก็คือครูขอย้อนมาด้านนี้นะคะ เมื่อเราได้เป็น a คูณ b เท่ากับศูนย์เราก็จะแยกได้เป็น a เท่ากับศูนย์หรือ b เท่ากับศูนย์เนาะดังนั้นเราก็จะได้ สอง กรณีคือ cos x เท่ากับ หนึ่งสมการหนึ่งแล้วก็ cos x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองอีกสมการหนึ่งนะคะได้เป็นสองกรณีนะคะ ก่อนที่จะทำต่อนักเรียนดูก่อนนะคะเรามีเงื่อนไขมาตั้งแต่ต้นเลยว่า sin x ไม่มีสิทธิ์เป็นศูนย์เพราะฉะนั้น sin เป็นศูนย์ เมื่อ cos x เป็นหนึ่งเนาะดังนั้น cos x เป็นหนึ่งไม่ได้นะคะ ตัดทิ้งไปเหลือแค่ตัวเดียวนะคะที่เป็นไปได้ก็คือ cos x เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองพอมาถึงตรงนี้แล้วก็ทำเหมือนข้างบนเลยค่ะตัวอย่าง cos อะไรได้เศษหนึ่งส่วนสองเอ่ย ปกติ cos อะไรได้เศษหนึ่งส่วนสองคะ พายส่วนสามแต่นี่เป็นลบเนาะต้องตอบ จำนวนจริงหรือมุมที่อยู่ในควอดแรนต์ที่สองกับสามซึ่งก็คือสองพายส่วนสาม กับสี่พายส่วนสาม อ่ะตอบแค่นี้ เพราะอะไร เพราะว่าโจทย์กำหนดช่วงคำตอบมาให้แล้วนะคะว่า คำตอบให้อยู่ในหนึ่งรอบเท่านั้น แต่ถ้าโจทย์ไม่กำหนดช่วงอย่างที่บอกนะคะนักเรียนต้องตอบแบบแยกคำตอบหรือรวมคำตอบ อ่ะผ่านไปหนึ่งข้อนะคะ ข้ามมาที่ข้อ หนึ่งจุดหก เลยค่ะ ข้ออื่นนักเรียนไปฝึกทำเองนะคะในแบบฝึกหัดครูจะเลือกข้อที่น่าสนใจแล้วก็ไม่ให้ซ้ำกันนะคะ ข้อ หนึ่งจุดหก นี่ดูปุ๊บมาเลยสูตรมาเลยทันที sin cos ลบ cos sin sin cos ลบ cos sin สูตรคืออะไรคะ sin a ลบ b เนาะ ก็เป็น ห้า เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ cos x หรือ sin สอง เอ็กซ์ ครูย้ายข้างมาก่อนเลยนะให้ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ลบ cos x เท่ากับศูนย์ sin สอง เอ็กซ์ ก็กระจายได้อีกเป็นสอง sin x cos x ลบ cos x เท่ากับศูนย์ดึงตัวร่วม ข้างในก็จะเหลือ เห็นไหมคะ เราย้ายข้างทำให้ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์และอีกฝั่งหนึ่งก็ให้อยู่ในรูปของผลคูณเนี่ยนะคะได้สองพจน์คูณกันเหมือนกัน a คูณ b เท่ากับศูนย์สิ่งที่เราจะได้ก็คือ cos x เท่ากับศูนย์สมการหนึ่ง หรือ สอง sin x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์อีกสมการหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ sin x เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอากรณี cos x เท่ากับศูนย์ก่อน cos x เท่ากับศูนย์ ได้ x เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย cos อะไรเป็นศูนย์ cos เป็นศูนย์ที่ไหนคะ cos เป็นศูนย์ที่พายส่วนสองกับสามพายส่วนสองที่แกน y เนาะ เสร็จแล้ว ไซน์เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง ก็คือพายส่วนหก กับควอดแรนต์ที่สองก็จะเป็นห้าพายส่วนหกซึ่งเป็นบวกทั้งคู่นะคะ ฉะนั้นก็จะมีสี่คำตอบเห็นไหมคะ มีสี่คำตอบตรงนี้ ถ้าตอบแบบแยกคำตอบก็จะมีสี่คำตอบเช่นกันนะคะ แต่ถ้ารวมคำตอบนักเรียนคิดว่าจะเหลือกี่คำตอบเอ่ย ถ้าเขาไม่กำหนดช่วงมาให้นะคะ แต่อันนี้เขากำหนดช่วงก็ตอบแค่นี้นะคะ แต่กล่าวถึงว่าถ้าเราลองทำ ในกรณีที่โจทย์ไม่กำหนดช่วง ถ้าแยกคำตอบก็จะมีสี่คำตอบ ถ้ารวมคำตอบก็จะเหลือสองคำตอบค่ะ เพราะว่ามีสองสมการนะคะ จริงๆการแก้สมการเนี่ยจะต้องมีการตรวจคำตอบเนาะ แต่ในกรณีของโจทย์ที่ไม่ซับซ้อนไม่ได้มีอยู่ในรูปการหารนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะใช้ได้และเป็นจริงนะคะ แต่ถ้าโจทย์ที่ซับซ้อนหรือดูแล้วว่าน่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านักเรียนต้องลองแทนค่าคำตอบดูว่าทำให้สมการเป็นจริงไหมนะคะ อ่า มาต่อนะคะ ข้อสองนี้กำหนดช่วงมาให้เหมือนกัน แต่อยากจะได้ในรูปขององศา ข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ เห็นฟังก์ชัน tan ฟังก์ชัน sec นักเรียนต้องนึกถึงเอกลักษณ์อะไรเลย หนึ่งบวก tan กำลังสองได้ sec กำลังสองเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน sec กำลังสองเป็นหนึ่งบวก tan กำลังสองซะ ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์อยู่แล้วนะคะ จะได้ว่า tan กำลังสองลบสามเท่ากับศูนย์ หรือ tan กำลังสอง ทีต้าเท่ากับสาม แทนทีต้าเท่ากับอย่าลืมนะคะกำลังสอง บวกลบรูทสาม ทีต้าเท่ากับเท่าไหร่บ้างเอ่ย นี่ทีต้านะคะ แทนอะไรได้รูทสาม หกสิบองศาพายส่วนสามนี่คือหกสิบเนาะ แล้วก็จะมีเท่าไหร่คะ ก็ไล่มาเลยก็ได้เพราะเป็นทั้งบวกและลบนะคะ แต่ค่าที่เป็นบวกก็เป็นควอดแรนต์หนึ่งกับสามคือหกสิบกับสองร้อยสี่สิบองศา ค่าที่แทนเป็นลบก็จะเป็นควอดแรนต์ที่สองกับสี่คือหนึ่งร้อยยี่สิบองศากับสามร้อยองศาเป็นคำตอบนะคะ ต่อมา ข้อ